วันนี้จะพา เที่ยวสกายวอล์ก นะครับอำเภอเชียงคานนะครับนี่ได้ตั๋วมาแล้วนะครับไปลุยกัน เชียงคานนะครับ อันนี้แม่น้ำโขงนะครับตรงนี้แม่น้ำโขง เดินเร็วๆเดิน นี่ครับพี่ต้า น้องพี่ต้ากับพี่เพลงนะครับพาเดินสกายวอล์ก
เราดังไร
น้องพี่ต้ากับน้องเพลงพาเดินสกายวอล์ก ระวังนะลูก อ่ะ กลัวไหม
ผอมสุดแล้วนั่นนี่
กลัวไหม กลัวไหม นี่นะครับ
ไม่กลัวเลย
พี่เพลงบอกว่าไม่กลัวใจเย็นๆใจเย็นๆลูก
มันไม่ตายหรอกเบต้า ไม่น่ากลัวหรอก
ยังนี่
นี่เรายืนตรงกลางกันมาแล้วถ่ายเท้าแบบเมื่อเช้า นี่ไงตรงนี้ไง
แต่นี่
เดินเดิน
มาลงไปยืนตรงให้ลูกเมื่อเช้าไอ้แต่ร้านชวน
พี่ต้าไม่กลัวเลย นะครับ พี่ต้ากับพี่เพลงไม่กลัวเลย พี่กะทิก็ไม่กลัว พี่กะทิรอน้องด้วย นี่ครับสกายวอล์ก เชียงคาน อันนี้เป็น แม่น้ำโขงนะครับฝั่งนู้นจะเป็นประเทศลาว บรรยากาศกำลังดีช่วงเย็นๆ คนก็กำลังเยอะครับ นี่ นั่นองค์พระใหญ่